เกษตรนวมินทร์ตรงพลาซ่าเนี่ย ตรงวัดสุนเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีข้าวผัดปูเมืองทองเนี่ย
เนี่ย
อยู่ข้างหน้าเนี่ยพาเพลินเขาก็จะมองตั้งแต่เด็กแล้ว
เออพี่หมวกแดง
มองพี่หมวกแดงกำลังผัดกำลังอะไรร่อนกระทะอยู่ ใช่ไหมวันนี้ไปฟังผลปอดนะคะ เบาสีชมพูหน่อยสิ เดี๋ยวพี่มาเขาจับเอา ให้มันเป็นสีชมพูอยู่นั่นน่ะ <laughs> อันนี้ เอาดิหน้าตา
ทำไมอ่ะ
โอ้
ดึงไม่ได้
ดูไม่ได้ เอ๋ยเขินหนาจิ๋วอยู่บ้านคนเดียว พี่เพลินมาคนเดียวค่ะ พี่เพลินกินอะไรอ่ะ กินอะไรเอ้
ผัดปูเปล่า
ยคนสวยกินข้าวผัดปูเข้ามาในแอร์ป่ะ เขาผัดกันชงเชงชงเชงเลยเขากำลังผัดชงเชงชงเชงอยู่เลยค่ะเนี่ย
ดูค่ะความอ้อนความอ้อนป๊ากับความส่ายหางดุกดิกไปมาของพาเพลิน
แม่เนี่ยเห็น
คือดีดากับทุกคนกับทุกสัตว์กับทุกสิ่งที่ผ่านไปมา
ไม่ถูกเลยกับปลาก็ เขานั่งไปนะ ไม่มีขนมนะ
ไม่มีขนมนะจิ๋วไอ้จ่อย
ไม่มีไม่
ไม่มีนะ
ไม่
ดีใจต้อนรับคนนู้นคนนี้ในโรงพยาบาล
ทำเป็นเหมือนเจ้าของโรงพยาบาล
คน ทำตัวเป็นเหมือนเจ้าของโรงพยาบาลน่ะ
เออ
ต้อนรับ คนป่วยบ้านนู้นบ้านนี้ <laughs> ซบคอดูซบ คือแม่โหยังไม่ให้ขนมค่าหาหมอค่ะ คาบขนมมาเองหนึ่งห่อเหมือนเดิม อวดพี่ๆพยาบาลในโรงพยาบาลใหญ่เลย
ชอบใหญ่เลย
แต่ว่ายังไม่ให้หัดให้กลับไปกินพร้อมน้องนะไอ้จิ๋วเมื่อกี้ดูกล้องไอ้จิ๋วนั่งเฝ้าอยู่หน้าเบาะอ่ะตรงที่นอนนะคะ สงสารจิ๋วมากรีบกลับบ้านแล้วเนี่ยจิ๋วหน่อยหน่อยแล้วเนี่ยโอ้ยใครเนี่ยคนเนี้ยคนสวยประจำโรงพยาบาล <laughs> ไป ไปอวดน้องเลยเร็วๆไปแบ่งกินกับน้องป้าให้ลูกคาบดีๆแบบนี้มันจะตกนะ น่ะ อ่ะ มันใช้ฟันหน้าหนีบไว้อย่ามันก็ร่วง ป้า ขึ้นไปสิจะไปทำไมห้องลุงเล็กเขาไม่อยู่ไป ขี้อวด จิ๋วใจนั่นจะหลายแล้วนั่นน่ะ เป็นห่วงแล้วจิ๋วอ่ะไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา มา เชิญ ไปโอ้โหรับต่อ รับต่อเลยโอเค ไหนรับต่อพาเพลินถุงขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจิ๋วทำถุงขาดรอก่อนแม่เช็ดตัวพี่เพลินก่อนแล้วอย่าให้ขนมเข้าใจไหมคะอ้าวประตูห้องน้ำไม่ได้ปิดหรอ ตายละ โอเค อ่ะ
ฮัลโหลคุณจิ๋ว นั่งท่านั่งสบายใช่ไหมนั่งชมนกชมไม้ชมกระรอกอยู่ข้างนอกใช่ไหมอ่ะพี่เพลินสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน อาหารจิ๋วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะนี่ดีๆค่อยๆเคี้ยวลูกหนูอ่ะ ค่อยๆเคี้ยวแบบน้องหน่อย เนี่ยโอ้โห โอ้ย เจาะเข้าไปเลยมั้งเนี่ย เข้าไปในซอกเล็บทุกคนโอ้ยเพื่อนมาอีกแล้วเหรอ เหรอทำไงอ่ะ หนูทำไงอ่ะหนูอยากหาเพื่อนเหรอ ไหนอะเพื่อนหนูเดี๋ยวแม่ดูให้แม่ดูให้แม่ดูให้อยู่ไหน นู่นค่ะเพื่อนเขามาหน่อย หนูทำไงอ่ะ แม่จับให้ไม่ถึงอ่ะ หนูอยากได้เหรอ หนูอยากได้จกเหรอ มันเอาไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ มันเอาไม่ได้อ่ะแม่จับไม่ถึงอ่ะอึ๊บ อึ๊บจกจก จกจกลงมา อ้าวไปลงพี่เพลินได้ไงอ่ะ ไอ้ขี้ไอ้เด็กเกเร ดูดู ดู ดู ดูมัน เดี๋ยวพี่เพลินเขาก็ไม่รักหรอก จิ๋ว ไปหาจกกับแม่ดีกว่าไปเร็วมาหาจกเร็วเร็วหาจกหาจกจก จก จก อะไรของมันวะ พี่เพลินซัดสักทีดิ เอาสักทีสิลูก เอาหนังหนังเลย น่ะ จกมา จุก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 ไปแล้วจกไปแล้ว จิ๋วเพื่อนกลับบ้านแล้วนะ พอเล่นกับพี่เพลินเขาเบาๆวันนี้เขาเหนื่อยมาเขาไปหาหมอมาเขาเหนื่อย เล่นรุนแรง ทำไม เล่นอะไรแรง นี่ เล่นเบาๆกับพี่เขาหน่อยถนอมพี่เพลินเขาหน่อย โอ้โห จริงๆเลย
Who's a good dog?
ร้องเป็นวัวเลย ไปอาบน้ำเถอะไปคอยไว้นะ มาแกล้งแม่มาแย่งแว่นแม่ก็ต้องโดนแม่ใส่ไว้อย่างเงี้ยแหละ คอยไว้เลยโอ๊ยใส่ไว้ใส่ไว้เลยใส่ไว้นะ อยู่อย่างนี้เลยคอยไว้คอยจนกว่าป๊าจะมา ชอบมาแกล้งคอยจนกว่าป๊าจะมา เนี่ยจะมาขอดูหนังเหรอ ยังไม่ดูอ่ะวันเนี้ยไม่สบายจะนอนแล้ว ไม่ดูหนังอ่ะนะเข้าใจป่ะ จิ๋วก็นอนไปแล้วเล่นกับพี่เพลินเหนื่อยแล้วก็นอนพี่เพลินเขานอนอุตุเลยเห็นไหมเขาหมดแรงเขาเหนื่อยเขาไปโรงพยาบาลเขามาทั้งวันวันเนี้ย จิ๋วก็ต้องนอนเข้าใจป่ะคะ เข้าใจไหมเข้าใจไหม ไหนดูแขวดิดูแขวดิ เนี่ยดูแขว รู้ไหม รู้ไหม นอนไปเลยโอเคนะ